ขี้เหล็กติดกับแม่สายนะคะตรงปลายแหลมนะคะตรงปลายแหลมสีม่วงนะคะนั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำโขงตัวใหม่ที่ทำให้เมียนมาเปิดประตูสู่ ลาวและจีนนะคะ สี ลงมาล่างนะ Southern Shan State นี่นะคะเมืองหลวงคือตองจีนะคะตรงปลายข้างล่างนี่ก็คือติดกับ เชียงใหม่นะคะติดปัญหาตรงนี้คือด่านกิ่วผาวอกยังไม่ได้เปิดนะคะนั้นตรงนี้สินค้าที่เราจะใช้ในรัฐฉานนะคะแล้วต่อเข้าจีนนะคะคือการส่งออกจากด่านศุลกากรแม่สายนะคะและในเส้นทางแม่น้ำโขง เชียงรายนี่นะคะมี จุดเด่นก็คือมีประตูทั้ง3ประตูมี3อำเภอนะคะที่ติดชายแดนและเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะคะที่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านได้ถึง3ชาติด้วยกันคือสหภาพเมียนมาและการเชื่อมต่อเข้าจีนโดยเส้นทางแม่น้ำโขงโดยผ่านทั้งเมียนมาและลาวนะคะ พรมแดนแม่สายมี2ด่านด้วยกันนะคะเดี๋ยวตามไปเรื่อยๆนะคะแล้วท่านจะเห็นว่าเมื่อท่านเป็นผู้ส่งออกอยู่ในเมืองไทยอยู่แล้วนะคะอยากจะให้ท่านไปค้าภาคบนนะคะภาคเหนือตอนบนซึ่งเชื่อมจีนนะคะ สะพานมิตรภาพแห่งที่1นี้นะคะจะอยู่ในความดูแลของรัฐบาลท้องถิ่นเมียนมาหรือรัฐฉานนะคะตรงนี้นี่นะคะเราจะเสียภาษีท้องถิ่นจริงๆแล้วผู้ส่งออกเนี่ยเราไม่ต้องคำนึงถึง ฝั่งตรงข้ามนะคะเราทำส่งออกให้ถูกต้องทั้งหมดนะคะในการนำเข้าสินค้าเนี่ยจะอยู่ที่ buyer นะคะอยู่ที่ consignee นะคะเขาจะเป็นผู้นำเข้านะคะของเขาเรามีหน้าที่ที่ต้องรู้ว่าเส้นทางการคมนาคมเส้นทางการขนส่งสินค้าของเราเนี่ยของประเทศไทยที่ไปในกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยจะต้องผ่านเส้นทางยังไงบ้างธุรกันดารขนาดไหนเราต้องดูแลสินค้าของเรายังไงที่เมื่อให้ลูกค้าซื้อไปแล้วไปถึงปลายทางแล้วสินค้าเราไม่เสียหายนะคะ หรือไม่ก็ขายได้แค่ครั้งเดียวก็จบนะคะเพราะว่าเราไม่สนใจในเรื่องของแพคเกจจิ้งนะคะอันนี้ก็สำคัญมากในเส้นทางของการค้าจีนเมียนมาและลาวนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ คือข้ามสะพานมิตรภาพแห่งที่1จะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคทุกชนิดนะคะเมียนมามีความต้องการสินค้าทุกชนิดนะคะตั้งแต่หัวจนเท้านะคะก็สั่งซื้อจากบ้านเราไป ที่นี่เขาจะใช้เปลี่ยนถ่ายนะคะเปลี่ยนถ่ายสินค้าเปลี่ยนถ่ายลำนะคะเป็นรถขนาดเล็กนะคะหลังจากผ่านพิธีการศุลกากรที่ด่านเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็คือเปลี่ยนถ่ายมาใช้รถเล็กคือรถสกายแล็บที่เห็นนี้นะคะ มูลค่าการส่งออกตอนนี้